สุดท้ายจะได้จบวันนี้นะครับ
ครับผม
ได้จบวันนี้การพิการคิดแบบ คิดแบบวิภัชชวาท คือแยกประเด็น แยกประเด็นปัญหาไม่มองปัญหาด้านเดียว อันนี้จะเป็นประโยชน์มากใน การที่จะตัดสินปัญหาอะไร มองปัญหารอบด้านนะครับ มองปัญหารอบด้านเป็นสมันตจักษุ ไม่ไม่มองปัญหาด้านเดียว เอ่อ พอมีปัญหาอะไรขึ้นมาก็จะแยกแยะประเด็นออกไป แล้วก็ค่อยวิเคราะห์ไปทีละประเด็นทีละประเด็น เอ่อแล้วก็หาคำตอบหาคำตอบให้ได้ ว่าประเด็นนั้นควรจะเป็นอย่างไรประเด็นนี้ควรจะเป็นอย่างไร
ครับ
คือว่า ไม่ไม่ตัดสินเด็ดขาดลงไปแบบเอกังสะแบบเอกังสะวาท เอ่อ อย่างที่เราเราคุยกัน เมื่อต้นชั่วโมงเนี่ยนะครับอาจารย์นะ
ครับ
ถ้าจะมีปัญหาถามว่า เป็นพระกับเป็นฆราวาสฆราวาสกับพระ อย่างไหนดีกว่า ถ้าตอบแบบเอกังสวาทก็ตอบว่าเป็นพระดีกว่า
ครับ
บางท่านก็บอกเป็นฆราวาสดีกว่า แต่ถ้าตอบแบบวิภัชชวาทคิดแบบวิภัชชวาทต้องแยกแยะออกมา ว่า เอ่อ ถ้าเป็นถ้าเป็นพระที่ไม่ดี
ครับ
<laughs> เป็นพระที่ไม่ดีเป็นพระทุศีล
เป็น
เป็น
เป็นฆราวาสที่ดีดีกว่า
เป็นฆราวาสที่ดีดีกว่า
ครับ
อ่า
นี่เป็นวิภัชชวาท
อ่าเป็นวิภัชชวาทนะ
ครับ
วิภัชชวาท
ครับพออาจารย์พูดเรื่องนี้ครับเมื่อกี้เนี่ยไป งานร่วมเลี้ยงงานวันเกิดของศาสตราจารย์เสถียรพงษ์วรรณปกนะฮะ
ครับ
ก็มี เอ่อ เขาเรียกว่า ศิลปินแห่งชาติ
ครับ
คุณคำคำสิงห์ศรีนอกญาติอาจารย์กมลเนี่ย
อ๋อย่านใจของนามสกุลเดียวกัน
ครับ
ครับซึ่งใช้นามปากกาว่าลาคำหอมมานะ
ครับ
อ๋อครับ
ก็พูดน่าคิดนะฮะอาจารย์คือฟังแล้วท่าน คุณคำสิงห์เนี่ยเขามองรอบด้าน เอ่อปัญหาเรื่อง เรื่องสวที่บอกว่าสวเฉาเนี่ย
ครับ
เออท่านท่านมองมองรอบด้านไม่ใช่มองจุดเดียว
ครับ
ทุกวันเนี่ยสื่อหรือว่าสังคมเนี่ยมองว่าสวนี่เลว ทุกคนก็จะลุมประนามสวเนี่ยคนเดียวไม่ว่าจะเป็นสื่ออะไรต่ออะไรใครยังไงก็ว่าสวนี่เลว แต่ท่านบอกว่ามันต้องมองให้รอบด้าน คือ อพ่อแม่ของเด็กตัวเด็กครูบาอาจารย์และก็สังคม
ครับ
ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น คือสวเนี่ยมันปลายเหตุแล้ว
ครับ
มัน ก่อนที่จะมาถึงถึงจุดเนี้ยมันมีเริ่มต้นมายังไง มันน่าจะต้องกลับไปดูจุดนั้นด้วยแล้วถึงจะมาวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
ท่านพูดสั้นๆแต่ว่าเข้าใจก็มาตรงกับประเด็นที่ท่านอาจารย์พูดวันนี้พอดี
ครับ อืม คือเออคือคือปัญหาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น มันจะมีมันจะมีที่มาหรือสะสมตัวหรือก่อตัวมา
ครับ
เป็นลำดับลำดับนะครับ
ครับก่อนจะเป็นพายุใจพัดบ้านพังเนี่ยมันจะต้องก่อตัวมานานแล้ว
ใช่ครับใช่แต่ว่าบางทีก็ไม่เห็นนะครับ
ครับ ครับ
มาเห็นเอาตอนที่มันมันบ้าน
บ้านพังแล้ว
บ้านพังนี่ครับ ไม่เห็น
แต่บ้านพังนี่มันปลายเหตุ
ใช่ครับ เพราะการการมองปัญหานี่ในสังคมโดยเฉพาะในสังคมแล้วก็แยกแยะให้ถูกต้องเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ คือว่าที่สังคมของเราขาดมากที่จะต้องเพิ่มเติมก็คือวิธีคิดนะครับ
ครับ
วิธีคิดเราสอนให้คนคิด ก็จริงอ่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ค่อยได้สอนหรือขาด ขาดมากๆก็คือวิธีคิด ว่าว่าคิดอย่างไร ควรจะคิดอย่างไร เอ่อ เหมือนกับเรา อย่างอย่างว่าเราบอกให้เด็กกินนมบอกให้เด็กกินนม เอ่อทีนี้ ถ้ามองให้รอบด้านเนี่ย ให้เด็กไม่สามารถจะกินนมได้ทุกคนเพราะว่ามันไม่มีจะกิน
ครับ
นะมันมันไม่มีจะกินนะ
ครับ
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 ก็ว่าเราสอนได้เราพูดได้ในโรงเรียนครูทุกคนก็สอนว่าให้เด็กกินนม
เออครับ อ่า ครับ
เพื่ออย่างนั้นแต่ว่า
บางโรงไม่มีนมจะให้กิน
ไม่มีนมให้กิน
ครับ
นะ แล้วแล้วแกก็จะกินได้อย่างไร
อืม
นะ แล้วเราก็ก็ต้องคิดสาวไปหาต้นเหตุว่าทำไมเด็กจึงไม่กินนมอะไรอย่างนี้
ครับ
เพราะเรื่อง เอ่อวิธีคิดนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับ อืม
อย่างสังคมทุกวันในแนวอย่างบ้านผมแถวบ้านนอกเนี่ย ทำไมจึงจนเพราะจนเพราะหนึ่งก็คือเล่นการพนัน สองดื่มเหล้า สามไม่ทำงาน สี่ก็ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม
ครับพวกบริโภคนิยมนี่แหละนะ
ใคร จนก็จริงอะแต่ว่าเห็นใครมีอะไรก็อยากจะมีเขาด้วย
ครับ
เห็นบ้านโน้นเขามีจักรยานยนต์ก็กลัวลูกของตัวเองจะ น้อยน้อยหน้าก็ไปซื้อรถจักรยานยนต์มาให้ลูก เขามีทีวีสีก็ไปซื้อเขาเขามีตู้เย็นก็ซื้อก็อะไรที่คนอื่นเขามีก็ซื้อหมดอันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้คน คนจน
ความไม่รู้จักประมาณ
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 เพราะฉะนั้นถ้าจะมองในแง่ของการคิดแบบวิภัชชวาทก็คือต้องมองไปที่ต้นเหตุของความจน
ครับ
เพราะถ้าจะเอาเงินไปกองให้กองให้เท่าไหร่เนี่ยมันคงจะไม่พอนะ
ครับเหมือนเอาปลาไปแจก
ครับ
คือเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ฮะ
สู้สู้ให้เขาหาปลากินเองไม่ได้
ครับ
ให้เขาหาปลาให้เป็น
ครับ
วิธีหาปลาทำอย่างไร ครับ แทนที่ว่าจะเอาปลาไปแจกอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเราสอนให้เขาหาปลากินให้เป็น
ครับฮะ
แล้วเขาเขาก็ช่วยตัวเองได้
ค
ครับ
ถ้า เราจะเอาปลาไปเที่ยวแจกคนละตัวทุกวันทุกวันเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะ
อ่ามันก็ลำบากกัน
ก็ลำบาก
แล้วเขาก็ยังคงหาปลาไม่เป็นอยู่นั่นเอง
ครับ ทางที่ดีก็สอนให้เขารู้จักหาปลา
ครับ
ด้วยตัวของเขาเอง
ใช่ครับ
ครับ
วิธีหาทำอย่างไร
อันนี้เป็นวิธีคิด
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ การสอนให้คน การช่วยเหลือคนเนี่ยมันก็ดีแต่ว่าสอนให้เขาช่วยเหลือตัวเองเนี่ยดีกว่า
ครับ เราเราสอนให้เขาคิดเป็นนะครับอาจารย์นะแต่ว่าเราต้องสอนวิธีคิดกับเขาด้วย
ครับ ครับ ครับผม
ว่าเรื่องนี้เรื่องนี้ควรจะคิดอย่างไร ถ้าคิดอย่างนี้แล้วมันผลอะไรมันจะเกิดขึ้น ทำนองนี้นะครับ
ก็เหมือนตอนเราเด็กๆเนี่ยเราไปดูพ่อพ่อแม่เขาสอน สอนเด็กให้รู้จักเดินเนี่ยนะฮะ
ครับ
พอสอนให้รู้จักเดินจับเอาตั้งไข่ล้มต้มไข่คิดเลยเสร็จแล้วสักพักกันปล่อยมือเลย เด็กอาจจะล้มมั่งอะไรบ้างก็ เดี๋ยวก็จับลุกขึ้นมาใหม่ ไม่ไปประคองให้เด็กมัน
ครับ
เดินไปอยู่ตลอดเวลาไม่จับเลยนะ
ใช่ ครับอันนั้นก็เป็นวิธีการ
ครับ ครับผม
เป็นวิธีให้เด็กเดินเองได้
เป็นวิธีให้เด็กเดินเองได้
ครับ
ครับ
ทีนี้ก็ เหลือเวลาอยู่น้อยครับอาจารย์นะก่อนจะจบเรื่องการ
ครับผม
ความคิด การใช้โยนิโสมนสิการนะฮะ ผมขอ อ่านเรื่องของท่านพุทธทาสสักสองสามบรรทัดนะฮะ
ครับ
ที่ท่านสรุปเอาไว้คือว่าธรรมะ ที่ใช้มากที่สุดในชีวิตการปฏิบัติธรรมของท่าน ถ้าคะเนคะเนเมาเมากัน ก็ไม่พ้นเรื่องที่เป็นธรรมะอยู่แล้วการพิจารณาสติสัมปชัญญะ ใคร่ครวญโดยโยนิโสมนสิการ ที่ได้รับประโยชน์มากที่สุด การเพิ่มพูนความรู้ หรือปัญญาลึกซึ้งมันก็มาจากโยนิโสมนสิการ ไม่ว่าเรื่องบ้านเรื่องโลกเรื่องธรรมะ การรับเข้ามาโดยวิธีใดก็ตามเช่นฟังจากผู้อื่น อ่านจากหนังสือหรือจากอะไรก็ตาม ที่เรียกว่านอกตัวเราฟังเข้ามา พอถึงแล้วก็โยนิโสมนสิการเก็บไว้เป็นความรู้เป็นสมบัติ พอจะทำอะไรจะลงมือทำอะไร ก็โยนิโสมนสิการในสิ่งที่จะทำให้ดีที่สุด มันก็ผิดพลาดน้อยที่สุด เรียกว่าไม่ค่อยจะผิดพลาดเลย เท่าที่จำได้ในความรู้สึกอะไรที่ควรทำจะได้จะมีมันไม่เคยพลาด เพราะเราเป็นคนโยนิโสมนสิการ ตลอดเวลา และรู้สึกว่าฉลาดขึ้นมาก็เพราะเหตุนี้ ถ้าจะเรียกว่าฉลาดนะ
ครับ
ครับ
อ่านี่ก็ขอผมขอจบโดยคำของท่านอาจารย์พุทธทาส เท่านี้นะครับ
ครับผม
การใช้โยนิโสมนสิการ
ก็ ก็คงจะเปิดสายนะท่านอาจารย์
ครับ
อาจารย์จะอยู่ถึง
สิบนาทีที่หนึ่งสิบนาทีครับ
ตีหนึ่งสิบนาที ครับผมครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังรายการธรรมะร่วมสมัยท่านอาจารย์วศินก็มาพูด ถึง การคิดแบบโยนิโสมนสิการข้อที่เก้า แล้วก็ข้อที่สิบ ข้อที่เก้าก็คือการคิดแบบ อยู่ในขณะคือคิดแบบอยู่ในปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ตามแนวสติปัฏฐาน หรือตามแนวของพระเทกรัตสูตร
ภัทเทกรัตสูตรครับ
ก็คือ ในแง่ของ สติปัฏฐานก็ คิดถึงจะยืนเดินนั่งนอนอะไรก็ให้มีสติอยู่กับการยืนการเดินการนั่งการนอน แล้วก็ในแง่ของอิริยาบถย่อย สัมปชัญญะบพะก็จะไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถอะไรการนุ่งการห่มการกินการถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ ให้มีสติอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ประการที่สิบที่ข้อสุดท้ายก็คือการคิดแบบวิภัชชวาทคิดแบบแยกปัญหามองปัญหารอบด้านไม่มองปัญหาด้านเดียว อันนี้คือเอ่อที่ท่านเสนอมาในวันนี้นะครับในช่วงต่อไปแล้วก็เปิดโอกาสให้ท่านได้ร่วมแสดงความคิดเห็น ถ้าหากว่ายังไม่มีผู้ฟังโทรเข้ามาแล้วก็คุยกันต่อนะครับอาจารย์
ครับ
ก็ จริงๆแล้ว คำว่าโยนิโสมนสิการเนี่ยเมื่อก่อนแล้วก็ ก็ดูมันคล้ายๆกับว่าเอ๊ะก็โยนิโสมนสิการแต่ไม่รู้มันเป็นยังไงโยนิโสมนสิการ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็ดูแปลกๆ
ก็ดู แต่จากที่ได้ อาจารย์ได้นำเสนอมาในประเด็นต่างๆแนวความคิดทั้งสิบประการเนี่ยทำให้เห็นว่าโอ้โยนิโสมนสิการเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ แต่ว่าขอขอแถมนิดหนึ่งครับอาจารย์
ครับผม
ไอโยนิโสมนสิการนี่ ไม่ใช่ตัวปัญญาโดยตรงนะครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นเหตุให้เกิดปัญญา
เป็น ครับ
เป็นอุปกรณ์
ไม่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวปัญญาโดยตรง
ครับ
ครับเป็นเหตุให้เกิด
เป็นอุปกรณ์ให้เกิดปัญญา
ครับใช่ครับ
ครับ
เป็นเหตุให้เกิดปัญญาแล้วทำให้ปัญญาเนี่ยใช้งานได้ดี อย่างในมิลินทปัญหานี่ท่านเปรียบโยนิโสมนสิการเหมือนกับเอามือรวบรวบกอข้าวอะครับ
ครับ
แล้วก็ปัญญาเหมือนกับเคียวที่ไปตัด ไปตัดกอข้าวให้ขาด
ครับ
เพราะฉะนั้นโยนิโสมนสิการนี้จะมีลักษณะรวมรวมเอาข้อมูลต่างๆมา มาแล้วก็ปัญญาจะเป็นผู้ตัดสินว่าควรจะเอาอย่างไร ต่อไปเพราะฉะนั้นโยนิโสมนสิการไม่ใช่ตัวปัญญาโดยตรงแต่ว่าเป็นตัวเหตุให้เกิดปัญญา
ครับ
ให้ปัญญาทำงาน
ครับผม
ครับ
<coughs> เอามีมาแล้วคุณสมชายสวัสดีครับ